นี่ตอนนี้เราก็ถึงที่ลอยกระทงแล้วนะครับบ่อต้นสนเนาะบ่อต้นสนแพร่กษา นี่ดูน้องไนตรัสแต่งตัวนะดูน้องไนตรัสแต่งตัวโอ้โห ยังรอ มาเดี๋ยวเราลอยกระทงกันนะ ไปเลย เย้ไปแล้วสาธุก่อนนี่สาธุไง สาธุ ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำกระทงกันนะคะพรุ่งนี้จะเป็นวันลอยกระทงแล้วอุปกรณ์ก็มีแค่อาหารปลาแล้วก็ฟองน้ำแล้วก็อันนี้เป็นคัตเตอร์นะคะเอาไว้หั่น นี่เดี๋ยวเราไปทำกันเลย นายตาส่งให้แม่ครับนายตาส่งให้แม่ เอาสีเหลืองเอาสีเหลือง
สีเหลืองก่อนสีเหลืองก่อน
ไหนทำยังไงนะอีกอันหนึ่งครับ
ติดด้วยกัน
ใช่ติดด้วยกัน
นี่เอาเปรี้ยวแล้วเนี่ย
แบบนี้นะคะ มาครับมาส่งมา ส่งให้แม่นะ
นี่ออกไม้
ทำดอกไม้ทำไงดอกไม้ทำไง
เย้ ดีใจ
ดีใจเหรอโอ้โห ตื่นเต้นขนาดนี้เลย โอ้โหโอ้โห
วันนี้นอนเยอะดี
ดีด
แค่ดูนี่
โอ้โหเต้นด้วยโอ้โหเต้นโชว์เหรอเต้นโชว์เพื่อนเหรอ โอ้โหโอ้โหท่าอะไรเนี่ยเต้นท่าอะไรเนี่ย ฮะ เพลงก็ไม่มีเต้นดิบอยู่คนเดียว
ใส่แดนใส่แดน ยกให้เขาเลยสายแดนคนนี้
เพี้ยใส่แดน
นี่ดูแม่ปุ๋ยทำดอกไม้ นี่ไง โอ้ดอกไม้
ดอกไม้
ใช่แล้ว
ใช่เราแยกไว้ก่อนนะคะ
โอ้ย ไหนมีแม่เพี้ยนนี่
ไหนอ๋อดอกไม้แบบนี้เลยใช่ไหม โอเค
สีเหลือง
มาใกล้ๆหน่อย โอ้ อ้าวตอนนี้แม่ปุ๋ยทำอะไรอีเอาดอกไม้เหรอ
ใช่เดี๋ยวเอาดอกไม้มาใส่ไว้ในกระทงนะคะ
อ๋อดอกไม้ใส่ไว้ตรงกลาง
เดี๋ยวตัดเอา
ใส่ไว้ข้างในเลย
อ่างเนี่ย
ติดน้ำแปะน้ำหน่อยๆเนาะ
ต้องลอยอ่าง ต้องลอยอ่างกระทงอ่ะ
โอ้ใส่เข้าไปเลยนี่ดอกไม้สองดอกตรงกลาง
เสร็จแล้
โอ้ทำแค่นี้เสร็จแล้ว
วิธีง่ายๆนะคะส่วนเด็กๆมาทำ
จะลอยอ่าง
เดี๋ยวค่อยลอยในอ่างเนาะโอเคโอเคอันนี้สวยไหม
สวย
ชอบไหมคะ
สวย
เดี๋ยว
เอาไปลอยพรุ่งนี้ใช่ไหม
ลอยพรุ่งนี้
ลอยพรุ่งนี้
ข้างในเราก็ใส่ดอกไม้ใส่เทียน
ใส่ดอกไม้ใส่ธูปใส่เทียน
ใส่ธูปใช่ไหม
ก็ใส่
ใช่
โอเค
นี่นะคะวิธีง่ายๆนะไม่ได้ยากอะไรเลย
นี่ ทำง่ายๆใครจะทำมันใหญ่ก็ทำได้เนาะ
ใช่
เหลืออีกเยอะเลย
อีกเยอะเลยถุงนึงน่าจะได้หลายหลายอันเลยเนาะ
น่าจะได้
หลายกระทงเลย
หลายกระทงเลย
ใช่
วางไว้ตรงนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปลอยกระทงกันพรุ่งนี้มาลอยกระทงเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไป ลอยกระทงกันแล้วนี่กระทงที่เราทำเมื่อคืนนะ นี่ เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันเลย
แล้วก็มีไม้ด้วย
เขาเรียกธูปครับมีธูปแล้วก็มีเทียนนะครับ
เขาเรียกธูปลูก
เทียน
ไปชวนเพื่อนไปลอยกระทงกัน
ชวนเพื่อนไปเพื่อนๆไปลอยกระทงกันครับบอกเลย
เบี้ยไปลอยกระทงค่ะ
ครับผมป้าเดี๋ยวไปเจอกันที่ลอยกระทงเลยครับนี่ ตอนนี้เราก็ถึงที่ลอยกระทงแล้วนะครับบ่อต้นสนเนาะบ่อต้นสนแพร่กษา นี่ดูน้องไนตาแต่งตัวนะดูน้องไนตาแต่งตัวโอ้โหอย่างหล่อ
เดี๋ยวเราต้องรอ ต่อคิวนะคะเดี๋ยวเราต้องรอต่อคิวนะ
เดี๋ยวเราต้องรอต่อคิว เขาให้เข้า นี่ นี่บรรยากาศได้ สวยนะครับสวย นี่อ้าวไหนอ๋อดูกระทงเหรอนี่ดูของน้องของน้องของน้องสวยนะของน้องสวย
ไปข้างในกัน
โอเคนะตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับนี่
เราเข้าไปลอยกระทงข้างใน
นี่เขาจะมีแพให้เราลอยกระทงเนาะป้าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลย นี่โอเคเดี๋ยวเราลอยกระทงกันตรงนี้นี่ นี่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อทงจุดเทียน
นี่เดี๋ยวจุดเทียนดูจุดเทียนเดี๋ยวเราลอยกระทงกันนะ
ข้าพเจ้าเด็กชายในตา
ในตา
ที่ลอยเสร็จแล้วนะครับ
มาเดี๋ยวเราลอยกระทงกันนะ ไปเลย นี่ไปแล้วสาธุก่อนนี่สาธุไง สาธุ ไปแล้วครับ ที่จุดธูปจุดเทียนนะครับมีบริการหลายจุดนะครับทางด้านนี้ก็มีนะครับ บ๊ายบาย โอเคครับผมเราก็ลอยกระทงไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวน้องไนตรัสก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะอย่าลืม
อย่าลืมอะไรครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพาน้องไนตรัสไปเที่ยวก่อน